สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาทำสไลม์นะ ก็เป็นสไลม์สูตรใสนั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือทำเสร็จแล้วนะ อาจจะมีเสียงรบกวนนะคะ อันนี้ก็ทำเสร็จไปเรียบร้อยแล้วก็จะมาทำให้ดูใหม่นะ คือ เออน้ำยาอันนี้นะคะ
สภดอนเจดีย์ยังคงเร่งหาเบาะแสของคนร้ายที่บุกเดี่ยวเข้ามา
ทำจาก กลีเซอรีนนะคะ
บ้านพักของนางส้มจีน
ก็กลีเซอรีนผสมน้ำเปล่านะคะ คือเราเราเอาน้ำเปล่าอะ
คนร้ายเข้าไปทำร้ายร่างกาย
ถึงเส้นนี้นะคะ
ตำรวจ
น้อยกว่าเส้นนี้นิดเดียวนิดเดียวนะคะ
ไป ตรวจสอบภายในบ้าน ถุงมือกระจัดกระจาย
แล้วก็ใส่กลีเซอรีนไปนะ
และคราบเลือดเต็มพื้น
คือเราเทลงไปไม่ได้ใช้ช้อนกะใช้อะไรกะนะคะ คือเทลงไปแล้วแต่นะคะ จะเยอะหรือน้อยก็ได้ ถ้าใครอยากทำให้เข้มข้นนะคะ ก็ใส่ไปเยอะนิดนึง ถ้าเยอะมากก็ ก็ไม่ดีนะคะ ถ้าเยอะมากมันก็ไม่ดี คิดว่าเอาแบบไม่ค่อยไม่เข้มข้นจะดีกว่านะคะ
พี่สาวผู้เสียหายเล่าว่าโดยปกติ
โอเค โอเค เดี๋ยวเรามาทำกันเลยนะคะ
เหตุเป็นงานศพ
โอเคนะคะขั้นตอนแรกเราก็ใส่กาวน้ำใสลงไปเลยนะคะ
อยู่บ้านเกิด เป็นเครื่องช็อตไฟฟ้าช็อตและใช้มีด
ถ้า
ร่างกายของผู้เป็นแม่จนหมดสติและเข้าไปขโมยทรัพย์สินประกอบด้วยทองคำหนักห้าบาทพระเครื่องและเงินสดจำนวนหนึ่งรวมมูลค่าหลายแสนบาท
เออ ไม่ใช้กาวน้ำขุ่นไม่ได้ค่ะเพราะว่า ทำสูตรใสนะคะ ทำสูตรใสก็ต้องใช้กาวใสค่ะ
พอมาถึงบ้านแม่ถามว่าเขาโดนไฟช็อต
อันนี้ใครจะทำ ทำสูตรใส ก็ได้นะ
ตอนที่เรายังไม่เข้าบ้าน
เออ เออ จะทำสูตรใสแบบใส่สีก็ได้
แม่ก็เรียก
คือใส่กาวใส่สีแล้วก็ใส่กลีเซอรีนนะ
เราก็ถามเขาแม่ว่าตอนไฟจะช็อตหรือเปล่าแม่บอกไม่ได้ช็อต
มันก็จะใสนั่นเองนะคะ
บอกพอต้องงกน้าก็โดน พอไม่ก็โดนเลย
แต่คือเราจะไม่ใส่
ถ้าเขาก็โดน
จะไม่ ใส่สีนะคะ
ตอนนั้น
ก็เอาช้อนออกไปก่อนนะคะ
แม่
อย่าเพิ่งใช้
นอนคว่ำหน้าอยู่กับกองเลือดแล้วก็มือเตะมีแตกด้วยตอนที่
คือเราจะไม่เอาสไลม์ตัวเก่าออกนะคะ
ลูกของผู้เสียหายเผยว่าหากยังจับตัวคนร้ายไม่ได้เขาจะกลับมาก่อเหตุซ้ำทำให้ขณะนี้เธอและแม่ต้องใช้ชีวิตอย่างหวาดระแวง
คือเทลงกันไปเลย จะเอาเพิ่มอีกก็ใส่ไปเท่านั้นค่ะ
อยากให้แม่ให้
แป๊บนะคะ
ก็ทุกคนก็เป็นห่วงอยู่
เออ นี่ค่ะก็
ตกใจไหมที่คุณแม่ต้องมาเจอเหตุการณ์ลักษณะ
ใส่กาวลงไปแล้วรวมกับอันเก่าด้วยนะคะ
ตกใจมาก
ต่อไปก็เอ้ย
ไม่คิดมันไม่น่าจะเกิด
แล้วใส่กลีเซอรีนกันนะคะ
ทำไม่สงสารคนแก่เลย
ก็เอ้ย
ผมคิดว่าน่าจะเป็นคนในพื้นที่นะครับเพราะว่าจงใจเหมือนกับจงใจจะ
ใส่ไปหนึ่งช้อนครึ่งก่อนค่ะ
ให้ ต้องการให้แม่เสียชีวิตเลย
หนึ่งช้อน ครึ่ง
คือไม่ มองจงใจนะครับเพราะว่า
คือมันแหละ
คงคงคงกลัวจะจำได้คงจะ
สองช้อนครึ่งก็เท่ากับหนึ่งช้อนเต็มหนึ่ง
รู้ว่าเป็นใคร
สำหรับอาการบาดเจ็บของนางส้มจีนพบว่ามีบาดแผลหลายแห่งบริเวณใบหน้า
ก็เท่ากับหนึ่งช้อนเต็มนะคะ
มีร่องรอยถูกไฟช็อตแต่อาการปลอดภัยแล้ว
ใครจะใส่ไปหนึ่งช้อนเต็มเลยก็ได้
ตำรวจคาดว่าคนร้ายเป็นกลุ่มวัยรุ่นในพื้นที่ที่เฝ้าติดตามความเคลื่อนไหวของครอบครัวผู้เสียหายมาโดยตลอด
ก็คนเลย แบบนะคะ
อืมในเบื้องต้นเนี่ยผมเชื่อว่าคนร้ายน่าจะเป็นคนไม่ไกลก็จะเลยรู้ว่ารู้การเข้าเข้าออกของลูกสาวที่เข้าออกได้เพราะรู้การช่วงระยะเวลาที่
ค่ะ นี่ ก็คนให้เกลี้ยงค่ะก็จะเป็น
ผู้ผู้ได้รับบาดเจ็บอยู่คนเดียว ที่บ้านคนเดียว และอย่างบ้านที่เกิดเหตุเป็นบ้าน
ก็จะเป็นสลามนะคะ
เดี่ยวๆกลางทุ่งนาทำให้
กวาดให้เกลี้ยงเลยค่ะ
ให้คนที่
ไม่ต้องกลัวสลามอันเก่าแข็งนะ
ที่ คนที่จะมารู้ได้เราก็เป็นคนที่อยู่ใกล้เคียง
คือสลามอันเก่ามันติดมืออยู่แล้ว มันติดมือ
ล่าสุดตำรวจส่งชุดสืบสวนออกติดตามและสอบปากคำพยานในละแวกที่เกิดเหตุพบว่าคนร้ายเป็นชายรูปร่างใหญ่ลงมือก่อเหตุเพียงคนเดียวพร้อมฝากประชาสัมพันธ์หากประชาชนพบเบาะแสสามารถติดต่อได้ที่สถานีตำรวจภูธร
แต่มันก็เป็นแล้วแต่มันติดมือนะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวมาลองจิ้มนะแต่ขอใส่ไว้กระติกหน่อย เดี๋ยวคนก่อนนะคะโอเคนะคะ
วงจรปิดสามารถจับภาพเอาไว้ได้ ขณะที่คุณตาเองก็ให้การค่ะว่าตั้งใจจะเหยียบเบรกแต่ว่าเหยียบผิดไปเหยียบเอาคันเร่งจนทำให้เกิดอุบัติเหตุขึ้นติดตามจากรายงานของคุณธัญรัตน์ผาม่อยค่ะ
ก็ ก็ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวมาลองจิ้มกัน นะ คือมันติดมือนะ
กล้องวงจรปิดในตลาดนัมเบอร์วันรามสองเขตประเวศ
ไม่รู้ทำไม
บันทึกภาพขณะเกิดเหตุรถกระบะฟอร์จูเนอร์สีบรอนซ์ขับพุ่งชนเต็นท์จอดจักรยานยนต์รับจ้าง
ถึงติดมือนะคะ คือแบบ
จนทำให้คนที่อยู่ในเหตุการณ์ถูกชนกระเด็นไปคนละทิศละทาง
ติดมือเฟอร์
ได้ยินเสียงเหมือนกันนะได้ยินเสียงกระโดดมาแล้วก็รถก็กระโดดมาปกติแต่ว่า
คือติดมือเฟอร์อะ ติดอะไร ติดมาโอเคนะคะ
เราไม่ได้คุยกัน สักพักเดียวก็ได้ยินเสียง
เอาน้ำเปล่าผสมกิลีเซอรีนนะคะ
ปั้ง หูผมก็อื้อเลยนู่นน่ะผมก็กระเด็นไปนู่นนั่นแหละ ก็ไม่ไม่ได้รู้เรื่องอะไรละตอนนี้พอลุกขึ้นมาได้ก็คือ
แบบ
เพื่อนก็ร้องโอยโอยกัน
มันวิ่งมาจากขึ้นแรกมันวิ่งเร็วมาเลย พอมอเตอร์ไซค์ก็จอดอยู่ด้านหน้ามันก็กวาดมอเตอร์ไซค์ไปเลย
โอเคนะคะ
มันกระจายหมดเลยคนนอนระเนระนาดอยู่ตรงนี้ดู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 เลือดเลือดคนทั้งนั้นเลย
เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ต้อง ขอจบเพียงเท่านี้นะคะก็อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กดติดตามกันด้วยนะคะ
ภาพวงจรปิด เผยให้เห็นหญิงสาวรายหนึ่งกระเด็นไปอยู่
เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ
ถนน โดยรถคันดังกล่าวยังพุ่งชนเข้าไปจนถึงร้านค้าหลังเต็นท์จอดจักรยานยนต์รับจ้าง
บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้านะคะ อ่านะคะแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกันเยอะนะคะ
นั่งกั้นขนมเนี่ยค่ะแล้วก็เขาขากระเด็นมาก่อนแล้วนี่พุ่งมาแล้วโต๊ะกระเด็นออกไปข้างหน้า
เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะ คือ ย้ำเยอะว่าให้ติดตามนะคะ
กำแพงมันลงมาก่อนแล้วถึงจะเห็นมันทีหลังเห็นคนแก่แล้วแก่แล้วอายุประมาณเจ็ดสิบกว่าแต่แกลักษณะเหมือนกับแก
ก็ ไปแล้วบ๊ายบาย บ๊ายบาย นะคะ บาย